สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอนในช่วงแรกของมื้อวันที่ ยี่สิบ เดือนธันวาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดภาพพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากปู่คำวัดป่า แปดสี่สาม ค่ะงวดที่ผ่านมานี่แนวทางของปู่เราหลุดไปแต้มหนึ่งนะคะปู่เราให้หกสี่นะคะพ่อพี่น้องค่ะ แอดก็ติดตามคือเก่าค่ะสำหรับอ่าแนวทางของปูนะคะเพราะว่าแนวทางของปูนี่เพิ่นกับเขามาเดินมาดีมาโดยตลอดนะคะแต่กะซิมี หลุดแน่กะธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีเขามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้แอดก็ติดตามให้คือเก่าค่ะแนวทางของปู่คำวัดป่าแปดสี่สามในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการค่ะ
อ่าเจริญพร
ค่ะปู่ติดตามคือเก่านะคะปู่
อ่าโอ้ยงาน ก็บ่ทันแล้วดอกมื้อแลงก็สิได้ไปสวดมนต์อีก
ค่ะ
เออ ก็เลย มาก็ มานอนพักผ่อนเล่นอยู่ในกุฏิน่ะ
ค่ะ
เอ่อเอา เอาจังซี่นะแต่ว่าที่ บอกโยมอีกผู้หนึ่งอยู่ดอกว่าให้เราไปหนึ่ง อืม ให้รับหนึ่งลงไปวันหนึ่ง หนึ่งบ่มีมันจะมีมันเริ่มมันจะไปเก่านะ
ค่ะ
อืม เก่ากับศูนย์ นะเอาเอาเอาสามเอาสามตัวไปก่อน
ค่ะ
สองตัวล่างจังเอา
ค่ะ
ห้าตัวเก่าเด้อ
ค่ะ
ห้าหกสี่
ห้าหกสี่ค่ะ
มันก็จะไอ เอ่อ ห้าสี่หก
ห้าสี่หกค่ะ
ห้าสี่เก้า
ห้าสี่เก้าค่ะ
ห้าสองเก้า
ห้าสองเก้าค่ะ
สี่สองเก้า
หนึ่งสองเก้าสวัสดีค่ะปัว
สี่
สี่สองเก้าค่ะ
นี่ทั้งหมดเลย
ห้าแล้วค่ะ
หา หาชุดบอก
ค่ะ
เอ้า เออหาชุดเนาะตัวนึงมันประกับกันเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็ เอาล่างไว้เด้อแปดสองกับแปดหนึ่ง
ล่างแปดสองกับแปดหนึ่งค่ะ
อ่าแปดสองแปดหนึ่ง อืมเออลืม ลืมบอกไปเนาะเลขวิ่งงวดผ่านมาบ่ได้โอ้โอ้บอกไปเนาะเก้ากับสี่เนาะ
ค่ะ
โอ้เน้นที่สี่บ่ต้องหันเนาะแม่นบ่
ค่ะ
อ่า มันก็วิ่งก็วิ่งไป อ่าสี่กับเก้าละงวด
วันนี้วิ่งสี่กับเก้าดิครับปู่
เนี่ยสี่เก้า
วิ่ง
วิ่งสี่เก้า
สี่เก้าค่ะ
เลขล่างให้เน้นที่แปดสองเด้อ
ล่างเน้นแปดสองค่ะ
อ่าเน้นที่แปดสอง
ค่ะ
ลงแปดหนึ่ง
ค่ะ
บนบนให้เน้นที่ ห้าสี่เก้ากับห้าสองเก้า
ห้าสี่เก้ากับห้าสองเก้าค่ะ
ส่วนห้าหกสี่ห้าสี่หกกับสี่สองเก้าเป็นตัวรองไว้
ค่ะ
อ่าห้าสี่เก้ากับห้าสองเก้าตัวเน้นเลย อ่า
ค่ะ
โอ้ยเด็กแม่เป็น ไอ้ จังไดให้เพิ่นออกมาออกเล่าจ่อยแม่เนาะ
ค่ะปู่
โอ้ยผู้ติดตามเพิ่นก็สิติดตามไปอยู่ด้วยผู้เพิ่นมักล้อเลขสี่หกร้อนบ่
ค่ะปู่
อย่า แต่จิตน่าก็เสียดาย อ่า
<laughs>
สองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้าห้าสี่เก้าห้าสองเก้า สี่สองเก้า สี่ ห้าสี่หกเออ มาละงวดนี้ อ่า
แท้ๆได้บ่ค่ะปู่งวดเนี่ย
จ้ามั่นใจมั่นใจ
ค่ะ
เนี่ย มั่นใจตัวมั่นใจตัวกับตัวนี้แหละตัวหา หาหาที่เก้าเนี่ยตัวมั่นใจ
ค่ะ
หาที่เก้าก็หา หาสองหาที่เก้า เออหาที่เก้าก็หาที่หกเพื่อเป็นตัวเด่นว่าไดเนี่ย
หาสี่เก้ากับหาสี่หกว่าติคะหาสองเก้านี่ว่าแม่นเนาะ
เออหาที่เก้ากับหาที่หกเป็นตัวเด่นเลย
หาสี่เก้ากับหาสี่หกนี่เป็นตัวเด่น หาสองเก้านี่
เออเป็นเด่น ลองก็เป็นตัวล็อกไว้
ค่ะ
อืม เอ๊ะเจนังโทรมากัน เอ่อ ช่วงนั้นอยู่ใส่เนาะเนาะ มันมาปวดเบิ่งว่า ก็แห้งหมดเลยบัดนี้คิดว่า
ครับปู่
อืม อืม นะนี่เท่านั้นแหละ
จ้า
จ้า จ้าสิ่งให้พร
ค่ะ
โอ้ นะ น้ำไม่ไหลขังไว้ย่อมเน่าฉันใด คำนินทาที่ได้ยินแล้วไม่ยอมปล่อยวางย่อมทุกข์ฉะนั้น วันนี้เราเป็นกอหญ้าวันหน้าเราเป็นกอไผ่ ถ้าเรา เลิกความไม่เลิกความถ้าเราเลิกความตั้งใจเราจะเป็นต้นไทรที่แข็งแรง เออ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ศัตรูที่มองเห็น แต่เป็นความคิดในจิตใจของเราเองอ้าวเจริญพร
ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
อืม สุขใจสุขใจ
จ้า
อยู่สุขเด้อโยมเอ่อเบิ่งด้วยสี่ห้าหก
จ้า จ้า จ้าขอบคุณค่ะ
พร
สาธุค่ะขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากปู่คำวัดป่าแปดสี่สามนะคะชุดบนนะคะวิ่งบนสี่กับเก้านะคะจับคู่ค่ะมีหาหกสี่หาสี่หกหาสี่เก้าสี่สองเก้าหาสองเก้านะคะชุดบนปูแล้วเน้นหาสี่หกกับหาสี่เก้าค่ะล่างแปดสองกับแปดหนึ่งนะคะล่างเน้นไปที่แปดสองค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางต่องวดมื้อนี้นะคะแนวทางปู่คำวัดป่าแปดสี่สามค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมาแนวทางของปู่เล่าเขาเออบ่แม่นเล่าไห้ปู่เล่าไห้หกสี่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะผิดไปแต้มหนึ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้แอากะติดตามคือเก่าสำหรับแนวทางของปู่คำวัดป่าแปดสี่สามนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางของปู่นะคะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะผู้ละใบสองใบค่ะหาเทียมีโชคไปน้ำกันนะคะในทรงถ่ายปีเก่าตอนรับปีใหม่โอ้โอ้บ่แม่นพี่น้องในช่วง ตอนรับปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นมื้อวันที่สองแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางช่วงแรกนี้นะคะแนวทางจากปู่คำวัดป่าแปดสี่สามค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่คำวัดป่าแปดสี่สามค่ะเอาแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ